สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดปลาลิ้นหมากันนะคะ แล้วก็ตำหอยแครงนะคะสองอย่าง นี่ปลาลิ้นหมา แล้วก็อันนี้คือปลาเนื้ออ่อน ปลาแดดเดียวแม่วันเพ็ญนะคะ ด้าสั่งมาลองชิมเพราะว่าผักชีอยากทานปลาเนื้ออ่อนนะ สั่งไป2 วันเนี่ยเพิ่งได้มาก็เลยทอด แล้วก็เลยไม่ทอดปลากระพงนะคะ เดี๋ยวจะทอดอันนี้ทอดอันนี้แล้วก็ตำหอยแครงสองอย่างค่ะก็เอาไปหั่นแล้วก็คลุกเกลือแล้วนะจ๊ะพอดีหนังมันลอกก็เลย หนังเนี่ยมันร่อนออกจากตัวก็เลยลอกหนังไปด้วยเลย จ้ะเดี๋ยวเราจะลงทอดกันคลุกเกลือนิดเดียวนะจ๊ะ คลุกแล้วทอดเลยไม่ต้องหมักเดี๋ยวจะเค็มไป นี่หนัง ติดหนังมาด้วย นี่น้ำมันหมูนะ ด้าน้ำมันหมูมาทอดปลา น้ำมันหมูมีเยอะเลยตอนนี้ หนังปลาทิ้งก็เสียดายนะเอามาทอดกินด้วย อร่อย กรอบๆอร่อยดี อุ้ย <laughs> มองแต่ในกระมังปลาไม่มองกล้อง ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าจะทอดให้หมดเลยไงทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ จ้าก็ทอดไฟกลางทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะจ๊ะเมื่อกี้ติดขอบๆแล้วก็แซะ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 เอานะจ๊ะ นี่เหลืองแล้วเห็นไหม ก็ทอดนิ่งๆไว้อย่างนี้แหละนะจ๊ะ โอ้ นี่จะพลิกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นเลยนะ เละบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรกินเอง นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะทอดปลาเนื้ออ่อน นี่นะจ๊ะ น่ากินเนอะ น่ากินมาก นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูตอนทอดปลาเนื้ออ่อนกันจ้าก็จะมาทอด ปลาเนื้ออ่อนนะคะ น้าก็ไม่เคยกินนะปลาเนื้ออ่อนอะ แต่ฝาชี บอกว่าอร่อยแล้วก็นางชอบ พอดีนางไปเห็น ในเพจหนึ่งเขาขายเพจนี้แหละ นางก็เลยให้ด้าสั่งมาให้นะคะด้าก็เลยสั่งมา2 แพ็ค นะจ๊ะ เนี่ยมาทอดแพ็คหนึ่งก่อน นี่ปลาลิ้นหมาของด้าเสร็จแล้ว นะจ๊ะเดี๋ยวทอดปลาเนื้ออ่อนเสร็จก็จะตำหอยดองกินเลยเอ้ยไม่ใช่หอยดองดิตำหอยแครงนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตอนตำหอยแครงกันเลยเนาะนี่ก็ได้ก็ทอดทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะคะคนบ้างนิดหน่อยให้มันไม่ติดกันตอนนี้ได้แล้วจะเอาขึ้นแล้วนะคะ แต่ที่บอกให้ทอดเหลืองๆกรอบๆก็เนี่ยทอด ได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็จะ ลวกหอยแครงแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเอานี่ขึ้นก่อนนะนี่เราก็จะมาตำ เครื่องตำหอยไว้ก่อนนะจ๊ะพี่ด้าใส่พริกขี้หนูนะใส่ทั้งก้านเลยวันนี้มันสดไง โบเข้าไป เอาให้ แซ่บแสบซวงกันไปเลยทีเดียว กี่เม็ดอะ2 4 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 30เหมือนเดิม พริกขี้หนูด้วยนะ กระเทียม อันนี้จะทำเหมือนกับยำอ่ะ นะก็เลยไอ้นี่หน่อย ใส่กระเทียมเยอะนิดนึง เหมือนกับทำเหมือนเราทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ แต่พี่ได้ทำเป็นตำปลาร้านะจ๊ะ แสบตูดแน่วันเนี้ย <laughs> เพราะอะไรพริกขี้หนูไง พริกแดงยังโอเคนี่พริกขี้หนูนะจ๊ะ พริกแดงยังถือว่าไม่เท่าไหร่ ประมาณนี้ แล้วก็น้ำปูนะจ๊ะ น้ำปูก็จะหมดแล้วอะโอ้โหตายแล้วไม่มีแล้วด้วย หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะทุกคน ฉันชีวิตฉัน ลำบากลำบน หาน้ำปูไม่ได้อีกแล้ว โอ้ ชีวิตน้อยๆของแพนด้า ไม่มีน้ำปูกินนะจ๊ะจุดๆนี้ เพื่อนยายแก้วเขายังไม่กลับบ้านนะจ๊ะทุกคน เพราะยายแก้วเขาฝากเพื่อนเขาซื้อ ได้แค่นี้ก็แค่นี้ มะเขือเทศ โบเข้าไป มะเขือเทศเยอะมากวันนี้ บุมะเขือเทศ บุเข้าไป เมื่อเช้ากินมะเขือเทศไอ้นั่นแล้วอะมะเขือเทศที่ได้ซื้อมาลูกใหญ่ๆอะ อร่อยมาก มันไม่ค่อยแบบว่าเหมือนกับว่ารสชาติมันไม่เลี่ยนอะ เลี่ยนมะเขือเทศอะ รสชาติมันอร่อยนะ เดี๋ยวขอบุบมะเขือเทศก่อนนะจ๊ะน้ำมันกระพุ่งกระพงกระเพ่ง เดี๋ยวเราก็จะใส่ <coughs> ปลาร้าแล้วก็ชูรส นะจ๊ะเหมือนเดิมของเรามะนาว แล้วก็ตบท้ายด้วยหอยที่เราลวกเดี๋ยวเราลวกหอยเสร็จแล้วเราก็ต้องไป น็อกน้ำเย็นแล้วก็มาแกะเอาแต่ ช่วงเนื้อมันกับฝาข้างหนึ่งนะจ๊ะอุ้ย เดี๋ยวตามถ่ายให้ดูแหละ โอ้ย อันนี้ตำรอไว้เลย นะจ๊ะ พักไว้ก่อนไปชูรสนะจ๊ะ อุ้ย ชูรสพอเป็นกระใส <laughs> รู้จักไหมพอเป็นกระใสอ่ะ น้ำปลาร้าฉันเดี๋ยวนะจ๊ะ น้ำปลาร้าเดี๋ยวค่อยใส่ดีกว่า เนาะใส่มะนาวก่อน ใส่มะนาวก่อน ตำไม่นานพริกดำอีกไม่สวยอีกนะ ทุกคน ใส่มะนาวนะพริกมันจะได้ไม่ดำ แต่นี่คงไม่ทันแล้วเพราะนานเหลือเกินได้ก็ทำนู่นทำนี่ ทำหลายอย่างนะตอนนี้ มะนาวลูกครึ่ง น้ำปลาร้า วันนี้ใช้สูตร2นะจ๊ะของยานีนะ เพราะว่าสูตร1หมด พอ3ช้อนพออย่าใส่เยอะ ใส่เยอะไม่ได้หรอกเปลือง เข้าใจใช่ไหม โอ้ย เดี๋ยวไปเอาหอยมาใส่นะจ๊ะ นี่น้ำเดือดแล้วนะจ๊ะ เราจะลวกหอย นับ1ถึงเท่าไหร่เดีย20โอ้ยนี่ไม่ค่อยไฟมันแรงบอกว่าวะเนี่ย อ๋อ โอ้ย
ตามันเนี่ยตามันขาว
<laughs> นับ1ถึง20นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวไปเอาช้อนกันหาลืมช้อนมาแล้ว โอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ยโอ้ย เป็นผู้หญิงเรียบร้อยนะทุกคน แม่สีเรือน แม่บ้านแม่เรือน ได้แล้วมั้ง พอแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็แกะฝาซีกหนึ่งนะจ๊ะทิ้งไปแล้วก็เอาไปใส่ อันนี้ได้เลย เนาะ เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวแกะฝาแล้วก็ไปใส่ส้มตำเลยจ้า ก็จะมาใส่ผักชีลาวนะจ๊ะ นิดนึง แล้วก็จะเพิ่มมะนาวอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้ชิมแล้วมันไม่ค่อยเปรี้ยวนะจ๊ะ แล้วก็หอยไปแกะมาแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวก็จะใส่หอยลงไปเลย แล้วก็คลุกๆก็เสร็จเรียบร้อยจ้ะ ก็กินได้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หอย ประเด็นคือลวกหอยสุกไปนิดนึง ควรจะคนเนาะ เพราะว่ามันตำไม่ได้หรอกใช่ไหม เนี่ยเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่จานเลยจ้ะ อร่อยมาก ใส่จานจ้ะ หอยนี่โลขีดนะจ๊ะ น้องที่แมคโครเขาเลือกให้ เลยเอาเท่าที่เขาเลือกมาเลย 1 โล 1 ขีด โลละ130 บาท เสร็จเรียบร้อยจ้ะ เคลียร์หน่อย ให้มันสวยงาม เนาะ โอ้โห ณ จุดๆนี้ บอกเลยว่าฟินมาก ตำหอยนะจ๊ะ ทุกคน ไปกินกันจ้า อันนี้ตำหอยแครงของเรานะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ปลาเนื้ออ่อนกับปลาลิ้นหมานะจ๊ะ แค่นี้นะจ๊ะกับข้าวนะจ๊ะ กินข้าวกันจ้า